ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ จารุวรรณโชติเทวัน วันนี้น้ำผึ้งมาเป็นตัวแทนของคุณพ่อดรปัญญาโชติเทวัน ในการเปิดบ้านสุขาวดี ต้อนรับสาวงามทั่วประเทศไทย Miss Heritage Thailand แต่ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้น ขอน้ำผึ้งไปแต่งหน้าทำผมให้สวยนิดนึงนะคะ ตามมาเลยค่ะ บ้านสุขาวดีเกิดขึ้นจากความเห็นความศรัทธาอันแรงกล้าของ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่จะมีกลุ่มนางงามมาเยือนที่บ้านสุขาวดีตั้งหลายสิบคนเลย
ก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะได้เจอกับสาวๆ สวยๆ ก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่า Miss Heritage Thailand ปีนี้จะหน้าตาเป็นยังไงก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้ำผึ้งขอแต่งหน้าก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเดินชมตามจุดต่างๆของบ้านค่ะ ดิฉัน น้ำผึ้ง จารุวรรณ โชติเทวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายบริหาร บริษัทสหฟาร์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้น้องๆสาวๆทุกคนสวยทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้องรู้เลยว่าเราต้องพัฒนาตนเองนะคะ เก่งมากก็คือตัวที่หันหลังอยู่นี่นะคะ มาผู้นำนะคะ ก็อันนี้คือลักษณะของผู้นำที่ดีนะคะ ผู้นำที่ดี นักปกครองที่ดีเนี่ยหรือผู้บริหารที่ดี ถ้าขึ้นชื่อว่าดีแล้วก็จะต้องมีความห่วงใยผู้ที่เป็นคนอยู่ข้างหลังนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสุขาวดีนั่นเองค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเลยรู้สึกว่ามีความสวยงามแล้วก็มีแบบเป็นเหมือนแบบเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เนาะ
ก็ตอนนี้นะคะให้น้องๆ สาวๆ Miss Heritage Thailand ได้ถ่ายรูปเซลฟี่เล่นกับที่บ้านนะคะ ส่วนน้ำผึ้งก็ทำงาน กำลังต้องกด cash บริษัทไม่งั้นเดี๋ยว ซัพพลายเออร์รอค่ะซัพพลายเออร์รอ
ที่เราได้มีโอกาสได้รู้จักกันเจอกัน แล้วก็น้ำผึ้งก็ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้เกียรติบ้านสุขาวดี ถ้าขาดตกบกพร่องยังไง โอกาสหน้าขอเชิญมาอีกบ่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรามาเยี่ยมชมที่บ้านวันนี้ค่ะ พี่น้ำผึ้งเป็นคนน่ารักมากๆ แล้วก็ดูเป็น working woman มากๆ ดู strong มาก แล้วก็แถมยังมีวิสัยทัศน์แล้วก็ทัศนคติที่นำมาสอนพวกเรานางงามทั้งหมดด้วยนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้ำผึ้งนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ครอบครัวพี่น้ำผึ้งนะคะ ที่ได้แนะนำแล้วก็ได้แง่คิดอะไรหลาย ๆ อย่างกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ภารกิจน้ำผึ้งแน่นมาก ตั้งแต่เช้าก็มีประชุมที่บริษัท เสร็จแล้วก็ต้องรีบมาสุขาวดีมา brief งานกับคุณพ่อ ก่อนที่จะต้อนรับน้องๆสาวงาม Miss Heritage Thailand นะคะ ก็ความประทับใจในวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เจอน้องๆกลุ่ม Miss Heritage Thailand น้องๆทุกคนน่ารักมาก มีความคิดสติปัญญาไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แล้วก็ยังมีความ talent อะไรอีกหลาย ๆ อย่างด้วย ก็รู้สึกประทับใจในตัวน้องๆมาก แล้วก็อยากที่จะบอกน้องๆทุกคนว่าขอให้โชคดีกับการแข่งขันวันที่ 26 ทุกคนคือผู้ชนะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ ดึกมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย